เอาเลยครับเอาเลย
อ๋อ
กรีดบางๆเด้อบ่เว้ย จักสิบางจั่งใด
ไหว
หน้าได้คำมาสูง แต่ยางออกดีบ่ต้นนี่
โอ้ขนาดครับ
อ๋อกี่เซนยังบ่แห้งเลยเนาะ
ไม่งั้น มันก็เศร้าหน่อยมั้ง ชั่วโมงที่แล้ว
มันมันบ่แดดครับทุกคนมัน เส้นมันเลยบ่แห้งมันไหลดี ยางยามหนาว
ไม่งั้น นี่แล้วอย่างสองมีด อันนี้คือหน่อยมาน้ำหลัง
อ๋อ อ๋อกล้องบ่โฟกัส อ้าวกล้องเป็นทุกขี้อย่างวะเฮ้ย อืม โฟกัสละ มันกลางคืนมันบ่อยากโฟกัสน่ะ
เออ นี่จะแล้ววัดนั่น
มีดตัวนี้ เจ ดี
ไหว
นี่ต้นหนึ่งบ่ต้นนั้นเนาะต้นสุดท้าย เฮ้ยต้นยังอีกสองต้น อืม อย่างดีเลยเนาะ
อย่างดีอย่างดี
มันบ่มีอย่างบ่ดีดอก
แม่นเลย
คันไปขึ้นตาชั่งก็ดีเบิดนั่นแหละ
บัวแหละ ก้อนน้อยก้อนใหญ่ดีเบิด
อืม
ก้อนน้อยรวมกันหลายก้อนมันก็ได้หลายกัน ระวังตาก็
เช็ดเช็ดเช็ด
เช็ด
ตับ <laughs> มันเป็นตากล้องคนกรีดนี่แหละ
ถึงเองถึกเองเลย
อืม หน้ายางสูงครับทุกคน หน้าต่ำเขาเอาเบิดละ
แม่น
จงไว้ห้าแต่หน้าสูงนี่แหละ
ว่าเอามามาหลังเนี่ย
อืมเอามาหลังลูกศิษย์รุ่นเก่า รุ่นก่อนก็เฮ็ดไว้ดีโพด
แม่น มาตรฐานสูงลิบ
สูงจริงมาตรฐานเพิ่นก็ได้
<laughs>